หาบน้ามสองเอนน้องเนาะโอ้เลาเก็ได้เออมาเข่าเอาน,นี่บบมาฮะนะเออคือขุนแทะเอาวัน,นี่บบมาเข่าฮะลูกอ,อ่พี่น้องเลยเอาบันนำสั่งได้สิลูกเอาบบได้บอกเอาบบมันเม,นม็น,มนบอก ไพ่ก็เอาในน้องในบ่มาข่าวฮะกลับสบายดีสบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุคนพี่น้องเอ๋สบายดีลูกละสบดีบรรยากาศํำมืดเลยพี่น้องเอนะ๋เนาะติดตามพิธีชีวิตน้องน้อยยังได้ลูกมื่อี้เ้าสิไปใส่เก,กาะไปตักน้ำไปสิปะพี่น้องเอนะ๋เนาะเมื่อนี้บาา่าวพมีสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิง่งพิธีชีวิตน้อ,นองน้อย à thằng nong cầm nong nhảy p nong đấy, mát nam xong p nong, cây trở p nong đấy nó, bò pavi cái nhang mưa, à mượt lại mướt này p nong đấy, ô, mát nong xong cái thằng này nè hả lu, ừm, ừ, ừ. แคหาได้เหรอนางสบายดีเด้อหล่าเด้อพี่น้องเอ้หาบน้ามสองเอือน้องเนาะโอ้ล่ากันได้น้องน้อยบุมีขู่บุลุกมีอันเดียวนีเบาเออสิได้พี่น้องเอ้เต็มทางกับผมง่าย ทำม,มืดแต่บ่าวพมีกับมาท่ายเบิ้งพี่น้องเอฟซีเป็นวะท่ายให้เบิ้งในเดอ้บอบ่าวพมีเอยวะเ,เออสิเป็นยังไงเนาะยามบรรยากาศคำคืนเนี่ยหงแล้ววันนี้น้องน้อยไฟเฮือ,อนเจ้าหงแล้ววันนี้ <c oughs> หุงขักแท่นนี่เนะเาะได้บุรุกอยู่บ้านเคยเห็ดสิบอสอย่างใดเอ่อถอกองกรก็ได้นะังให้น้อ,องถอกองค์ าหุงแจ้งงามมีลีพี่น้องเลยโอเนะ้เนาะยามกลางคืนคือว่าหุงงามเอ,อ,เอ่อถออกกร์สื้อทางมาให้เพลินพี่น้นองเลยและพากันเห็ดใส่ซองเอน้องเ <c oughs> นาะจังไงคือขุ่นทะลุน้ำนี่นะน้ำในนองบัวนี่ขุ่นเนาะเอออันนี้จะมาข่าวเอาอน,นี้บ่ามาฮานา เออคือขุ่นแทะเอาวันนี้บอ่อมาเข่าค่ะลูกอ,อ่พี่น้องเลยเอาบันนำสั่งได้สิลูกเอาบ่ได้บอ่บอเอาบอ่มันเหม็นบ่ไพ่ก็เอาในน้องในบ่มาเข่าวฮะอืมพี่น้องเลย,ข,าาเออเลยขุ่นแทะนี่นเนาะสีบ้าย,ยังไงพี่น้องเลยใช้เบิรงใหม่ดูฮะนานคือมันขุ่นแหงเนาะ เออมาบบได้แล้วเข่าแบบนี้เอาบรรเทวนี้ได้สารุกผลเ,เอาไม้ใช่สะเดี๋ยวาบาวนีไม้ก่อนขอนอนุญาตทางอิหละเจะบ,บุมีเกิดบ,บุลุกน้องใหญ่ค่ะเออสวบาบุมีสันดดกยคำคำขึ้นพี่น้นองเออย่องเอาน้องกันระวังด้วยยีนบุลุก ตอนกลางค่ำกลางคืนเมื่อนี่กับพ่อบรด้มาอีกเหมือนบอกเองเอยพากันตักน้ำตักในเออคําไหนเย็นบอกเออสิลแลเนอกคํมมือนก็ได้อยู่ชั่มนว่าเอ้ยเมื่อเจ้าก็อยู่ผู้เดียวบ่ลูกเอออือเป็นยังได้ความหดซึกเวลาเอื่อยแบบบได้อยู่น้ำเอื่อยบ่มวนเคยเคยเงาม่อยู่บะ มีหลายย่านยังชุดชุดตอนนี้ฮนะฮะย่านอยู่เบาเออย่านไหนน้อเดีกน้อยพีนย่น้องเอ้ยน้าบาวกระทไมไป่สันเลแต่ว่าใครยังว่าแถวนี้ยังมีอันนั้นอยู่นอหลุกเนาะมีเฮือนคนอยู่<ด>เออตีกี้ขำมากเลยเจ้าก็นอนอยู่พุ่นเบ่ตีกี้กัน<ด>เออโดย แหลเนาะคือว่าจังไลยพี่น้องเอ้ยบันนี้อีกจักรซีมือเอ้ยก็คือสีมือแล้วบันนี้เนาะน้องน้อยกล้าาอย่บ่นอนคนเดียวนี่ฮะนังเออนี่คืนเออโม่ใกล้เนี่เนาะเออเอาเออโมแล้วนอนเป็นมูอันนี้กัเคลื่อนไปตู้นี่ฝั่งนี้ก็ได้หลอกจุดเจื่อยเงินบ่เวลานอนกะเออทำกลางคืนกะอันนี้เสือไฟเสือมาหายนี่ลูก จำซื้อบ่ได้จำซื้อบ่ได้อ้าวจำบ่ได้บ่แม่นแม่บุญมาบ่แม่นบ่กคุณยิงบ่ซื้อมาให้เอออีหลักตองจำซื้อเพิ่นเด้อยินบ่คือเพิ่นมาไายเพ่นก็ต้องถามเพิ่นนะเพิ่นซื้อยังยินบ่เออเพิ่นมาซอยเพิ่นกะเป้าหมายเดียวกันคือเพิ่นอยากซอยเจ้าเยินบ่เออเพิ่นยังให้เจ้าได้แล้วเพิ่นยังอยากซอยแลตัวน้อยที่ฉันั่งคือบ่งหุงสตัวนี้ค่ะ <ไ>ปเปิดเบื้องน้าบ,บ่าวทีตั้งให้มะเออเบิ้งน้าบ,บ่าวตั้งให้ลูกจะเปิดตัวใดไรตีกินตัวนี้บอกเออบะนี่น้าบ,บ่าวทีตั้งเออตั้งเวลาให้แหละโอ้พี่น้องเลยเอ้ปัญชินอนเลยปิดก็ได้เดี๋ลูกเดอ้อตัวในค่ะห,หรือว่าจะิเปิดไว้ก็ได้ เเลยเออเปิดไว้ก็ได้พอได้สว่างแน่เนาะเออมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกินหยังบ่ตอนค่ำมื้อนี้บ่อืมมื้ออื่นได้สิกินข้าวกับหย,ยังมื้ออื่นมีแนวกินแล้วบ่กินมีเออยังว่ายังมีมีกับปลากระป๋องเนาะเอออีลาอีลาเฮ็ดแบบไรกินส่วนส่วนไลายในหมักเฮ็เดแบบไดนต้มต้ม เอ้าได้บ่ต้มต้มีเออต้มมีมมปลากระกป๋องนี่คือยำเนาะมันจังแซ่บแน่พี่น้องเ,เอ้ยโดยคั้นเวลานอนแหละจะอัดเด้อยินบอกและอัดแบบนี้เล่นนี่โอ้บุญด้อพี่น้องเอ้ยเซลเซลอยู่เด็กน้อยเนาะที่ว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งในแถวนี้ก็ันใดยิ่งหลาก็ไปหลินน้ำเพลินอยู่บนนั้น โดยส่วนไลน์สิบบุคอยไปมันบอกอโดยแต่เนาะคือพอเพิ่นกับโได้ม่าพี่น้องเลยคือเพิ่นบบมากขึ้นแบบสี่ฮะลูกเพิน่นเพิ่นโทรมาบอกหรือว่ายังไงโทรมาสิซื้อเออเพิ่นโทรเพิ่นว่ายังได้เพิ่นโทรมาหาเจ้าว่านอนแล้วบ่ลูกเออมีเตะทามแบบนี้บ่ลูกเออเพราะว่าเพิ่นเห็นเบียงเนาะดโดย มีแต่โทรถามข่าวกันค่ำเมื่อคืนว่านอนละเบอเออนอนอยู่ไซสประมาณน,นี้บอกอ,อันนี้พื้นหูระเบ้วบรรดาเบาเขามาซอยอน,นี่หรอกหูอืมีแต่ว่าเพิ่นมาตอนเช้าบังเทื่อและพิ่นก็ไปแม่นบ่เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยแข่งเดยเนาะเราก็ได้ชีวิตเท้ามือคือกันพี่น้องเอ้ย น้เบ,บากับโบนจกักคนสิว่าอีหล่าเนาะมีแต่สูสเดเลยยันบอกน้เบ,บาก็เป็นกําลังใจให้แล้วก็หลายๆคนกับเป็นห่วงอีหล่าย,ยันบอกเออดีแล้วแต่ว่าอีหล่ามาอ่าปุ๊กกระต๊อบอยู่พี่นาะลูกเนาะมีผู้ใหญ่เนซอยเจ้าปุ๊กกระต๊อบอยู่พี่เพราะว่าผู้ใหญ่กะจะให้จะมีกระต๊อบเป็นของเจ้าของ,ของโดยอะไรนเบ,บากับสีขาไม่เยี่ยมมายามทุกมือยันบอกเออเขามายเยี่ยมมาคอยเบิ้งอย่างไรก็ได้ สงสารพี่น้องเอ้ย FC Live ทานก็บอกว่าพมีเนาะกับน้องลาตีพี่น้องเอ้ยว่า,บบาให้เขาไปเยี่ยมไปย่าเมืองเน่เด้อว่าบอกพมีเอ้ยว่าสงสารเราอายุเก้าปีสิบปีแบบยังบูจักยังนะอะไรนี่ล่ะเด้ออย่างไรนะบเบากับสิบบได้หลบกวนยินบอกเออพากันนอนซะคำคำมืดแล้วเนาะ,ะอีหลาลงอัดปุ่งดูหาลูกอัดปุ่งดูหาสิเป็นอย่งไร มันมันกระแน่นอย่าบันางเอา้าคือเข่าในเฮาเฮาต้องหลอกซังกระซีนี่ไว้บันางเดเออพี่นอ้องเลยกระโบนแน่นปันได้เนาะผัวไปซังกระซีแต่ว่าเฮากะอันอันนี้พี่นอ้องเลยเอาซังกะซีเนี่ยเป็นเป็นหูเนาะหูหลอก อ่ะเดี๋ยวเปิดออกมาก็ได้นะเอออะไรเบาก็สิได้กลับอะไพี่น,อน,น้องอะยบัต <c oughs> หออนิใส่ยี่บอ <c oughs> เออคอยเด้อยีนบอเออมาจังได้เบากับเดินนั่งเด้อบัตนี้เด้อน,น,นอนระมัดระวังแน่ง่ำกลางคืนยอะไรยีนบอสบายดีลุงล่ะสบายดีโดยอ่ะโดยพี่น้องเลยเนาะ อะไรน่องกับข่าวบอนอนเลยพี่น้องเลยเอ่อลาวก็ได้อยู่สองเอ้ยน่องน่องน้อยแล้วก็น่องใหญ่พี่น่องเอ้สองเอ้น่องเนาะพ่อนะไปเป็นย่ามพี่น่องเอ้รอป้พ่อะไรมาฟังลาวเฮาเป็นรอป้พเนาะติกรเนาะฝากลูกไว้ยุหันพี่น้องเอ้น้องฝากลูกไว้น้ำงจ้าให้ยุหันแถวนั้นเราก็บโมีเมียดอกพี่น้องเอ้แต่ว่าันนี้มีผู้ใหญ่ซอยเขามาเนาะเกรยก็มาพี่น่องเอ้ยวันนี้นะสาวใหญ่เนาะหรือว่าน่องใหญ่ มาอะไรกัอีกสิฮมืมอเราก็เมื่อเลยพี่น้องเลยาะว่าเราเฮียนหนังสือชีได้น,น้องน่อยเราจะอยูู่้เดียวเราคือเก่าพี่น้องเลยกับพี่ตาทงสารเรานอนคนเดียวนาะเด็กน้อยพี่น,องงน้องเลยอายุเก่าปีสิปีกันยังบุจักยังสรงสารแหละพี่น้อง,งเราพามีกันเนาะได้แต่มาเยี่ยมมาคอยเบังคุณก,นนนงงกน็น้องน้ำผึ้งพี่นองง้องเ้ยใครจะว่าเราก็มีคนซอยแล้วน้องน้ำผึ้งก็ได้อุ่นใจแน่แต่ว่าคนผู้นี้พี่น้องเลยถ้าว่าเอื่อยโบมาก็คือโบมีภัยเนาะ อยู่คนเดียวขอกับไปเป็นยามกับโบได้มา,ามเททราก็ไดมิเกทโมาเพื่อนวะจังไรคลิปนี้บอพมีก็ขอบ,บุญขอบคุณเด้อพี่น้องเเอฟซเนาะเบริร์สุขุสุคนบอกว่าจะเป็นฝั่งลราฝั่งไทยที่ว่าเบิ่งคลิปแล้วกับขบขมโฆษณาเนาะบบขอบ,บุญขอบคุณเบริร์สุขุสุคนพี่น้องเลยให้อยู่ดีมีหฮงสําหรับคลิปนี้บอพมีก็บทได้ขอจบคลิปได้พี่น้องเด้อพอกันคลิปหนาเนาะสําหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ลาไปแล้วพี่น้องไอ้เกาวเข้ามาสบายดีสบายดี